ไอ้กรณีข้าวเนี่ยนะผมมีข้อสังเกตและเชิงสงสัยกับปฏิกิริยาของรัฐบาลนะว่า เรื่องข้าวเนี่ย คุณไม่ได้ตระหนักเลยว่า สถานการณ์ข้าวมันจะเลวร้ายลงโดยลำดับตั้งแต่น้ำท่วมแล้วก็นาล่มจำนวนมากมาย
อืม
อืม
มหาศาลนะ คุณเพิ่งจะมาแก้ปัญหาแบบ ไฟลนก้นเมื่อวานนี้เคาะเรื่องของมาตรการประกันราคาข้าว
อืม
โดยเฉลี่ยตั้งแต่ 1,000 ไปถึงประมาณ 4,000 กว่าบาทต่อตันนะเพิ่งคลอดกันออกมาเมื่อวานนี้นะครับทั้งที่ชาวนาเนี่ยเขาหวานอมขมกลืนมาเป็นหลายๆเดือนแล้วนะครับกับ2ผมยังไม่เคยเห็นตัวเลขจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะขอทวงผ่านตรงนี้เลยว่า สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรช่วยแถลงหน่อยสิครับว่าพื้นที่ทำนาของพี่น้องเกษตรกรซึ่งคุณสุปันบอกว่าขึ้นทะเบียนเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วคุณต้องมีข้อมูลอยู่ในมือว่าชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยนะเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างมาอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมหรือเปล่าแล้วท่วมไปเท่าไหร่เสียหายไปเท่าไหร่
อืม
แล้วมันทอนออกมาเป็นปริมาณข้าวที่จะเก็บเกี่ยวได้ในฤดูการผลิตข้าวนาปีปีนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเหลือผลผลิตออกมาสักเท่าไหร่นะครับสมาคมโรงสีข้าวไทยผมจำได้ว่าพี่ทวีกับผมเนี่ยที่วิ่งข่าวกันอยู่ในสนามเนี่ยในสถานการณ์ข้าวเนี่ยสมาคมโรงสีข้าวไทยก็มีบทบาทอย่างสำคัญนะในการออกไปสำรวจ ว่า
อืม
ในแต่ละปีในแต่ละฤดูการผลิตเนี่ยจะมีปริมาณข้าวออกมาเท่าไหร่ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นข้อมูลพวกนี้นะ ไม่มีเลยนะครับแล้วกรมการข้าวโดยเฉพาะเลยเนี่ยคุณชื่อคุณเป็นกรมการข้าวเนี่ยคุณมีคำตอบให้กับสังคมหน่อยไหมว่า ข้าวเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงและทำไมมันถึงได้ขายในราคาที่มันแย่กว่าเวียดนามมันเป็นไปได้ยังไงคุณเคยไปส่งเสริมกระบวนการผลิตส่งเสริมกระบวนการในการพัฒนาการปลูกข้าวเพื่อให้ได้ผลผลิตกับชาวไร่ชาวนาบ้างหรือเปล่านะครับทำให้มันสมกับเป็นกรมการข้าวหน่อยสิครับไม่ใช่ว่าตั้งชื่อเป็นกรมการข้าวแล้วก็มีตำแหน่งรองรับอธิบดีรองอธิบดีเอาตำแหน่งเท่านั้นเหรอครับ ถ้าไม่ได้ช่วยทำให้ชาวนาดีขึ้นเนี่ยผมเสนอให้ยุบทิ้งดีกว่านะครับไม่ต้องมีหรอกกรมการข้าว สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็เหมือนกันถ้าคุณไม่มีข้อมูลสถิติออกมาเลยเนี่ยนะก็ไม่รู้จะมีทำไมนะครับอันนี้ทั้งที่มันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะในการที่จะใช้ในการวางแผนแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับอย่างกรณีนี้ข้าวก็ขายผ้าหน้ารอดไฟลนก้นคิดหรือเปล่าครับว่าน้ำท่วมเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาสำหรับผลผลิตต่อไปก็คือมันสำปะหลังนะครับ
อืม
ช่วงเวลาที่จะต้องมีการขุดมันสำปะหลังเนี่ยมันก็จะพังพินาศอีกเหมือนกันนะครับแล้วต่อจากมันคืออะไรครับ
อืม ข้าวโพด
อ้อย อ้อยใช่ไหมพี่ทวีคือปลายเดือนปลายปีต่อเนื่องถึงกุมภาเนี่ยก็จะเป็นเทศกาลตัดอ้อยหีบอ้อยเข้าโรงงานเนี่ยเฮ้ยคุณเตรียมรับสถานการณ์พวกนี้ไว้หรือยัง นะครับผมว่าชาวไร่มันมาแน่นอนนะครับน้ำท่วมไร่มันก็เสียหายมันก็เน่าเพราะมันอยู่ใต้ดินน่ะมันจมน้ำตายเหมือนกันนะครับเหมือนกับข้าวที่จมน้ำตายมันก็จมน้ำตายแล้วคุณเตรียมหรือยังผมก็ยังไม่เห็นนะว่ากระทรวงเกษตรจะตื่นตัวเรื่องนี้กระทรวงพาณิชย์จะเตรียมอะไรกับเรื่องนี้นะครับ อย่างที่คุณสุปันพูดไว้น่ะสำนักงานเศรษฐกิจการพาณิชย์ที่กระจายอยู่ ทั่วโลกเนี่ยนะครับได้มีการมอบหมายภารกิจไหมให้แต่ละประเทศคุณต้องขายข้าวให้ได้เท่าไหร่ก็คือกำหนดเป้าสิให้กับหน่วยงานต่างๆที่ทำหน้าที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยประเทศนู้นประเทศนี้คุณต้องทำเป้าให้ได้เท่านั้นเท่านี้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น ประเด็นในการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมือนกันทำหรือเปล่าครับผมไม่เห็นเลยนะพี่ทวีคุณสุพันธ์คือมันมีกลไกที่จะกระตุ้นให้ไอ้ข้าราชการเนี่ยได้ตื่นตัวได้ตระหนักรู้กับความทุกข์ยากของพี่น้องเกษตร ให้สมกับที่เป็นข้าราชการของแผ่นดินนะครับไม่เห็นนะตรงนี้ก็ค่อนข้างจะผิดหวังนะครับ